เริ่มหนาวหรือยังครับ แต่ตอนนี้คือแบบว่าที่นี่แบบเริ่มเริ่มหนาวแล้วไม่ใช่เริ่มสิคือหนาวแล้วตอนนี้ หนาวบ้างไม่หนาวบ้างแต่ว่าตอนกลางวันมานี่ร้อนเหมือนเดิมนะครับ คิดถึงกันมากๆคิดถึงเช่นกันนะครับแม่สายไว้มีโอกาสเจอกันนะครับ หนาวครับหนาวแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าตอนตรงตรงนี้ก็ก็ก็หนาวพอสมควรครับตอนนี้ หนาวมากสกลสกลหนาวมากเลยเหรอครับ ผมได้แต่อาบน้ำอุ่นตอนนี้ <laughs> ออสเตรเลียร้อนเหรอครับเนี่ย ขอนแก่นหนาวโอ้โห แล้วภาคใต้อะครับภาคใต้ภาคเหนือเป็นไงบ้างเอ่ยตอนนี้ แล้วภาคเหนือนี่คือถ้าสมมติวันที่วันที่สองถึงแปดที่ผมไปใช่ไหมครับมัน
หนาวครับ
มันจะมีหมอกไหมครับ แล้วมันจะหนาวมากหรือเปล่า
<laughs>
แล้วนออากาศดีจ้าโอ้ยโอเคครับ เดี๋ยวนะครับคือสุราษฎร์ยังมีฝนอีกเหรอครับ โอ้โห คือฝนตกไม่หยุดเลยเหรอครับเนี่ย หลวงพระบางหนาวมากครับโอ้โห ใช่ครับอย่าลืม รักษาสุขภาพด้วยนะครับผมถ้าหนาวก็อย่าลืมห่มผ้าด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ใครที่อาบน้ำอุ่นได้ก็อาบน้ำอุ่นนะครับ โอเค ดูแลตัวเองด้วยนะครับทุกคนอย่าให้ไม่สบายกันนะครับผมขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ควางตัวน้อยตัวนี้ก็ขออวยพรให้ทุกคน มีความสุขตลอดปี ปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับผม แอล เอ อากาศเย็นนิดๆเย็นนิดๆใช่ไหมครับเย็นนิดๆคือกี่องศาครับเนี่ย พัทลุงฝนตกแสดงว่าภาคใต้นี่คือฝนตกหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย ทางใต้มีฝนบ้างเล็กน้อยโอ้ สุขุมวิทก็หนาวใช่ครับน่าจะอยู่ใกล้ๆกันปะครับ ก็คือหนาวหนาวมากตอนนี้ ทุ่มครึ่งแล้วผมว่าก็น่าจะหนาวอยู่นะครับ สุราษฎร์ฝนตกใช่ครับโอ้โหแสดงว่าตกทั้งปีเลยใช่ไหมครับเนี่ย ชลบุรีหนาวมากโอ้โห ก็ขอทุกคนผ่านอากาศหนาวไปอย่างนี้ ให้ได้นะครับผม โอเค ทุกคนชอบหน้าหนาวหรือหน้าฝนมากกว่ากันครับเนี่ย สำหรับผมผมว่าผมชอบหน้าหน้าหนาวนะเพราะว่าหน้าฝนบางทีมันมันทำอะไรยากอะ ใช่ไหม สกลนครสิบสี่องศาโอ้โห ทำไมที่นี่ผมไม่รู้สึกถึงความหนาวเย็นอะไรเลยอะ ถนนคนฝันได้ครับแม่ได้ครับถนนคนฝัน แล้วถ้าหนาวด้วยฝนตกด้วยมันจะไม่เป็นหิมะเหรอครับเนี่ย ชอบหน้าหนาวใช่ไหมครับเออผมก็ชอบหน้าหนาวเหมือนกันครับเวลาฝนตกแล้วมันแบบดูแลตัวเองยากนิดนึงอะ ทั้งไข้ทั้งอะไรมันมากับฝนกันหมดเลยผมก็
น่ารักมากค่ะลูกชายนะคะ
น่ากลัว นะครับ แฮ่แม่ชอบหน้ากัดครับโอ้ยขอบคุณมากครับถ้ามันมีหน้ากัดอยู่ทุกที่ก็คงจะดี
<laughs>
<laughs> สุราษฎร์ไม่หนาวทีจ้ะโอ้ยสุราษฎร์ไม่หนาวเลยเหรอครับ ถนนค้นฝันนะครับผม โอเค ผมไม่แน่ใจว่าผมร้องคีย์ไหนอ่ะ อ๋อถนนคนฝันน่าจะไม่ได้ทำดนตรีไว้ขอโทษด้วยนะครับผม คุณยายนูนูค่าเที่ยวเชียงใหม่หนึ่งพันขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ เปลี่ยนเป็น ไหนว่าจะคอยก็แล้วกันนะครับ โอเคผมเปิดดนตรีหาดนตรีสักครู่นะครับผม ไหนว่าจะคอยนะครับ โอเคครับลองฟังกันดูนะครับ คอยรัก